เอา สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องแฟนช่องสู้กูทุกคน เอามาหาอาจารย์แดง ได้ยินข่าวว่าโทรหาแต่เช้าพี่น้องโทรหาแต่เช้าว่าเฮ็ดเด็ก แนวทางเป็นที่เรียบร้อย ป้ากล้วยอาจารย์แดงมีแต่อันนี้งามพี่น้อง นะครับ เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วคุ้ง เลขของเพิ่นพี่น้องโทรหาแต่มื้อเช้าแอดบ่ได้มายากหลายอันหลายอย่างพี่น้อง ยากไป มองหันมองนี่น้ำคนพิการแน่น้ำพ่อใหญ่ดวงเฮงแน่ โอ้ยทง ฝนตกห้ำแล้วพี่น้องปัญหามันหลาย เพิ่นอาจารย์แดงเฮ็ดหยังทั้งหมดครับ
อาจารย์จะเรียกว่าหยิบแก
ตัดกล้วยเจ้ ครับสวัสดีครับ
ไว้ไว้ไว้ผลมาตรงห้ามเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปมองคนโอ้ยแจกไปบังโอ้ย
นะ
ที่สวัสดีน้ำมันมันหกเพื่อ
เจ้
มาตัดเอากล้วยคนมาลักเอาเบิดเนี่ย
ว่าให้คนกินได้ไหมน้อย
ว่า ว่าให้เขากินน้ำหรอวะ
อย่าเฮ็ดบุญได้ไหมเนาะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นนั่นไหล
แตงไปยังแต่เนาะกิน
กล้วยมันแก่หลายอยู่เหมือนว่าท่านมาเอาเบิดหมด
ลูกอยากทานได้ไหม
อาจารย์ที่นี่เนี่ยไว้เว้ย
พระพุทธเจ้า แต่แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นยังทานลูกทานเมีย
โอ้
เมื่อใดจะทานเมียทานลูก
ไว้ท่านอยู่นั่นแหละคนมาเอา
เออ ทานทานไป
บ่หรอวะ
ได้บุญได้ทานตัว
ตัดเอา
อืม พระพุทธเจ้าเพิ่นยังทานลูกทานเมียได้
ขึ้นได้บ่นี่
อืมแล้วอยู่แล้วกินกับทานล้นตัว
โอ้โอ้โอ้เขาขึ้นทางนี้ได้บ่เนี่ย
เอา จานแดงพี่น้อง
เขาเขาไปยังหัว
วางมีดเด้อ
เขาได้บ่ล่ะ
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
ไปยัง
น้ำหา
ว่าสิบ่ไปไปน้ำหาขักหาเนี่ยเว้ย
น้ำหาปันหนูว่าพี่น้องห้องข้างหลุดว่า
มันพังพวกอ่ะมันป่วยมัน
อาจารย์แดง
ลมใส่ใส่อย่าง
เพื่อพี่เพื่อน้องพี่น้องพี่น้องก็ถามมาหลาย พี่น้องอย่าลืม ฝาก ค่าน้ำร้อนกาแฟอาจารย์แดงเด้อพี่น้องพี่น้องโศกพี่น้องมาน
ป่วยตายบ่
นะครับซอยเหล้าเน่จะตูนซาดเหล้าพี่น้องนะครับซอยคากระดาษปากกาเหล้ามือนี้สิลงหมายเลขบัญชีของเหล้า ของอาจารย์แดงให้พร้อมธกสว่าอาจารย์ หมายเลขธกสนะพี่น้องผู้ใด อยากซอยค่าน้ำร้อนกาแฟเหล้าให้พี่น้องโอนตรงมาโหลดเด้อ
อาจารย์เอานี่ไปหมกอาจารย์ที่นี่เอานี่ไปหมกบ่นี่
นะครับ บอบอบอ
ปีกล้วย
บ่มีเวลาอยู่ลงคลิปเฝ้าไปลงคลิป
ปีกล้วยคือว่าอยากแค่เอาใส่รถไปบ่กินจะกินเป็นวะ
ไปหุ่นไปหุ่นเฮ้าข้างหน้า
เอ้ยจะได้
ว่าเอาดอก
หาผู้สาวจะได้กินเนี่ยอาจารย์ที่นี่กินโว้ย
เฝ้าไปเอาคลิปนั่นคลิปนี่อยู่หลายหมองหลายบอน
อาจารย์ฟ้า ว่าล่ะคุณตกข้างบ้านอาจารย์ที่นี่คุณตกข้าง
อืมมันตกรถ ตกห้ำถ่วมทางชุมแพแน่พี่น้อง
วันนั้นดีเงี้ยคุณแพ้
อืม
มันขาด
เนาะอาจารย์แดงเพิ่นจะเอากล้วยไปฝากผู้สาว
ฝากของใดผู้ใดสิเอาให้อาจารย์ที่นี่เนี่ยเอามีหมองใส่บ่
อืม หาพี่น้องหาไปติดตามฟังเสียงตัวดีน้ำอาจารย์แดงโค้งแรกน้ำกันพี่น้องว่าเพิ่นจิปล่อยในทางเฮาตัวใดงวดนี้นะครับไปเบิ่งไปฟังน้ำกันเพิ่นนั่งถ่าเฮาเป็นทีเรียบร้อยหลังจากเพิ่นคำนวณให้ตั้งแต่เว้นๆพุ่นพี่น้องเอาเมื่อเช้าอาจารย์จะเขียนอาจารย์แดงมาโทรหาผมแต่เช้าๆพี่น้องนะครับให้มาแต่เช้าแต่ว่ามาบ่ได้พี่น้องข้าฝนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ทวีมาอีกเลยแต่
ครับมาอยู่คือเก่าครับ
เนาะไว้ไว้ดีแล้วไอ้เสียงถามหาไปติดตามไปติดตามไปได้เย็น
ครับ
อันเบิ่งในคอมเมนต์เพิ่นว่า
โอ้หลายช่องเพิ่นมาติดตามอาจารย์แดง
ใช่โอ
ครับ
้
หลายช่องหลาย
ก็ดีละเออเพิ่นติดตามด้วย
อาจารย์เพิ่นมาเบิ่งเต็มอยู่ตัวนี้
แม่น
นะครับขอให้อาจารย์แดงเขาเป็นงวดที่หกเด้องวดนี้
ผู้ใด
พี่น้องเอฟซี
ได้มักก็จังซื้อ
เพิ่นสิซื้อหลายได้งวดนี้ซื้อน้ำหลายอยู่คิดว่า
อืม
พี่น้องนะครับเลขของอาจารย์แดงเพิ่นสิมาตัวใดพ
ให้ถือเพิ่นติดตาม ให้ถือี่คือเก่านะเฮา
น้องมาเบิ่งมาชมน้ำกันถือคือเก่าพวกเราผู้ใหญ่เบิ่งเฮาก็เนาะ
ว้ายผู้ใหญ่เบิ่งเฮาเพิ่นนั่นมาใส่เฮาคือเก่าน่ะเพิ่นเบิ่งดีแล้วอาจารย์ทวี
อืมฝาก ฝากถึงพวกเราผู้ใหญ่เด้อ
มันช่องน้อย
ครับ
คนมีแต่ไปเบิ่งช่องอื่นช่องอื่น
ครับ
ช่องนั้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นเนี่ยมันก็เป็นอาจารย์ทวีคนกำลังดังนี่ดอกคนเบิ่งหลายเยอะอ่านในคอมเมนต์เยอะนี่
อืม ครับ
ผู้หนึงก็ติดตามเทระโค้งติดตามอาจารย์ทวีคนเดิมแต่ช่องสีวางได้ก็เขาอยากถาม
นะ ครับ ทวีคนเดิม
แต่
ครับ
โอ้
เอาพี่น้องเอฟ
ถามหาอยู่
ซี เอ้ยบางคนก็คอมเมนต์มาว่า ให้พิจารณาใส่ใจเพิ่นใจตัวเด้อนะครับลงคลิปอันเดียวมันลงไปบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับการทำ YouTube มันต้องลงหลายๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับติดตามทุกหม่องทุกแก่ทุกบอนบางใดเพิ่นได้เลขตัวดีก็เอามาลงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบ่แม่นว่าจะเอาแตะลิปอาจารย์แดงคลิปเดียวลงขู่หลูมันเป็นไปบ่ได้พี่น้องนะครับผมจะได้กินอย่างพี่น้องแกบก็บ่ได้กินพี่น้องนะครับจะลงอาจารย์คลิปเดียวนะครับผมก็ต้องจำเป็นต้องลงหลายๆคลิปนะครับมีผู้หนึ่งท่านหนึ่งแล้วคอมเมนต์ว่าลงอย่างกระดอกกระเดียแท้เป็นอย่างบ่ลงคลิปเดียวปวดหัวลายตาปวดสมองเอาคลิปเดียวมาลงมาลงอะไรเยอะจังว่าสั่นพี่น้อง
บอกให้ซี่ฟังเนี่ย แม่น
นะครับถึงอาจารย์แดงที่ลงสองคลิปสามคลิปเพิ่นก็เลขตัวเก่าคือเก่า
เอาอีกตัวเก่าอยู่นะ
นะครับจากหลายตัดลงมาหาหน่อยพี่น้อง
แม่น
พี่น้องว่ามันบ่ดีที่พี่น้องจากเพิ่นหลายตัวลงมาหาหน่อยให้พี่น้องเข้าใจเด้อ
อาจารย์ทวีคนอยากมายามชื่อดอก
นะครับ อืมผมก็อยากมาติดตามเพราะว่าอาจารย์แดงเพิ่นเขาเพิ่นให้ถือผมบ่มีหม่องไปพี่น้องบ่มีหม่องอาศัยไปเบืองนะครับเอาก็มาขอติดตามหอยแขนเพิ่นนะครับอาจารย์แดงครับทางบ้านหนองแวงสักลักเอาบัดนี้เฮามาฟังอาจารย์แดงเบ้าครับตัวเดียวทางมาตัวใดเนี่ยอาจารย์งวดเนี่ย
ติดตามจ้า ว่าอีหยังเรียกมาเป็นเรียกฝันนี่นี่เดี๋ยวแม่บ้านสิฝันอีกอยู่พูดเดี๋ยวต้องถามผู้เอาโค้งผู้ใดสุดท้ายยังบอกแจมกันไปอีกหามันเขาแม่น
ครับ แม่บ้าน เรียกแม่บ้านกิจอ่ะ
แม่บ้านจิก็ หาเพิ่นฝันมาเพราะว่าเพิ่นวิ่งศูนย์เขาขับเลี้ยงมัน
ครับ วิ่งศูนย์
เอ้ยคนไปซื้อใส่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองบอกเอฟซีเด้อหาแล้วใส่ศูนย์เพิ่นว่างี้ฝันแม่น
โอ้ โอ้
เพิ่นก็ถือกี่ดอกว่าเพิ่นซื้อ
บ่มีศูนย์นี่บ่ได้กินว่าที่เพิ่นว่า
วางนี่ตัวเบิ่งในคลิปตั้วบอกเอฟซีเบิ่งในคลิปเอาตัว
โอ ยพี่น้อง ครับบ่ได้กินอีหลีพี่น้อง
แม่นคันเพิ่นฝันเดี๋ยวมือแรงเสียวเรียกอาจารย์ยังไปเพิ่นเสียงเบิ่งกัน
โดนๆเจอกันทีนึงเขาปู้หล่นบ่
โอ้ยเขาโปเลย
ครับ
โอ้ย
เอาบ้านนี้
บางหันก็ย่างไปพุ่นไปเอากล้วยมาพี่ก็แตนตอดแตนก็หลายเพราะแตนอาจารย์ทวีก็ย่างไปหมุนป้าหมุนโคกด้วยจักว่าย่างไปยังเรา
ครับ ครับ ครับ
คนที่ไปเอากล้วยถ่ายยันละถ่ายยังนั่งน้ำก้นไปอีกอยู่อาจารย์ก็ได้
ย่างไปใช้ช้ำจิบพี่น้องเบิ้งแล้วพี่น้อง หน้าอาจารย์แดงกว้างขวางพี่น้อง
กล้วยก็ โอ้ย กล้วยก็หักคนก็รักเอาพ่อรักเอ้ยตัดคุณไม่ตัดเอาเขี้ยมันแก่นี่
ครับ
ยังไงเอฟซีเบิ้งเลยนี่ผู้อยากได้มัน
อืมแบ่งแบ่งให้เพิ่นกินน้ำ
เอ อยัง
แบ่งให้เพิ่นกินน้ำพี่น้อง
ยังหลายเขี้ยอยู่โอ้ย
ผู้ใด ผู้ใดผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อกล้วยอาจารย์แดงแจกทั้งตัวเลขฟรี
แตนตอดมาเอา คนนี้มัน เอ้ย
แจกทั้งกล้วยฟรีเอา
กล้วยก็ให้ฟรียังให้ฟรีเบิด
ให้ถืออกถือใจพี่น้อง เอฟซีรถ
เลขก็ให้ฟรี
ฟรีเบิดน้ำก็กินฟรีข้าวบ่มีก็มาเอาไปกินฟรีพี่น้องมันดีครับพี่น้อง Thavi คนเดิมมาย่านแต่บ่ได้กินฝุ่นขนอกกานอกกาแฟเอ็มร้อยขนน้ำมาให้
เอา ได้อัน จักนาทีเหรออาจารย์ที่สิว่าบ่ล่ะโดนไป
มาบัดเดี๋ยวมาเลยเขาได้ทองเลี้ยงเฮาเลยมันยาวมาแล้วได้บัด
ยังว่าเงาไป ลงยำใดเงายำนี่เอฟซีกับจมเนี่ย
จานแดงคนรอเนาะ
เนาะโอ้ย ร้องได้แล้ว
<laughs> ลงยาวกูมัวพี่น้อง
เอาอัน
เรียกตัวใดงวดเนี่ย
เอา สมมติหน่อยเบิ่งกันนะเฮาเอา
เอาเอา ดูบนน้อยละเบิ้ง
เอาเก้าให้เพิ่นเบิ่งกันบ่นี่
อ่านมาตัวใดเนี่ยเอาตัวเก่ามาดูเอาตัวเก่าให้เพิ่นเบิ้งหลักฐานเก่าเนี่ย
อันเอา โอ้หลักฐานน่ะ
เออยกใบเดียวละอืมอืม
อาจารย์ทวีวางได้คือว่าคือถึงดี
เอาเอาเอา
เอ็น เอ ถึงวางยังกับ
ดี เอ็ม เอ
ป้า <laughs> คือ
ดีเอ็มเอ พี่น้องนะครับของเก่าได้พี่น้องเด้อ
โอ้ยคือ เว้าดีถึง
นี่คือของเก่าของอาจารย์แดงนะครับ
อันนี้ ดี เอ็น เอว่าไง โอ้ยไปตรวจดี
นะครับอาจารย์แดงเพิ่นให้
เอ็น เอ
นะครับ เข้าที่หกหกนะครับเต็มเต็มข้างล่างพี่น้องนี่ก็ อ่า ดี เอ็ม เอ เก่าของอาจารย์แดงนี่พี่น้องเด้อนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองก็ตัวเดียวกันคือเก่าพี่น้องนะครับเบิ้งสามใบกับตัวเดียวกันคือเก่าลงสามคลิปกับตัวเดียวกันคือเก่าแต่ว่าหน่อยตัวลงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องพี่น้องเห็นน้ำกัน พี่น้องชมน้ำกันหางวดซ้อนหางวดติดงวดนี้เป็นงวดที่หกแล้วอาจารย์เนาะ
แม่นแล้วเขามันเข่าให้เฮา
ว่า เข่าตัว
เนาะ
ว่าเข่าจังไดว่าเข่าเขาจิเก้า
ถือตลอดไปผู้ใหญ่เบิ่งเฮาน่ะเพิ่น
เออ
เบิ่งทุกคนเพิ่นก็สิ
ครับ
ให้เฮาถือคือเก่านะ
บ่เข่าจังไดมันต้องเข่าแม้ผู้เราผู้ใหญ่เพิ่นจะให้เข่าอยู่
บ่เข่าสูตรมันเอออยู่กับสูตรมันดอก
ครับผู้เราผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาทั้งกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นต้องโทรมาอยู่
แม่น เออ
บ่ได้โทรมาแอดก็บ่รู้จักดอกเด้อเพราะว่าแอดลงเบอร์โทรไว้นะครับไว้ในคลิปนั่นจากบ่ได้โทรมาแน่ทั่วโลกเห็นนะครับแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นละผู้ใหญ่
บ่ถือ ลงคลิปนะอัน
นะครับถ้าเบิ่งไทยแย่งก็ซอยผักซอยดันช่อง Thavi คนเดิมนี่เด้อผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีก็ได้ เอาอาจารย์แดงตัวเลขนะทางอาจารย์แดง
โอ้เบิ่ง
มาตัวใดแน่บัดเนี่ยเบิ่งเรียบร้อยแล้วตัวนี้
เบิ่งเลยแต่เอา เอาอ่านกันนะเอา
อืมเอามาโหลดอัน
เบิ่งอันนี้กัน
อัน
โอ้ยลืมวงกลมตัวนี้ได้ไหม
นี่เอาออกมาเนี่ยอาจารย์แดง
เออวงกลม
อาจารย์แดงวงกลมเอาเด้อ
ว่าสิวงตัวไหนยัง
พี่น้อง นะครับ
เอาตัว
นี่ก็ เก่าของเพิ่นพี่น้อง น้องเบิ่งน้ำกันเรากำลังเฮ็ดตัวเลขอยู่
วงกลมเดี๋ยวจะไปวงกลมตัวใหญ่ให้ดอก อันคลิปอัน ตัวนี้อันนี้มันตัวน้อย
ครับ
เอา เนี่ย โอ้มัก สองหนึ่ง
บ่มั่นใจก็บ่ต้องวงกลมว่าจะเฮ็ดไหม ต่อ
วงกลมตัวนี้
อืม
เอาครับ ตัวนี้เดี๋ยวไป
ครับ
นี่
อืม
วงกลมตัวน้อย
อืม
ตัวนี้ใส่เลย เอาตัวนี้
ครับ
กับตัวนี้
ครับ
อึ๊บ
อืมเรียบร้อยเห็นบ่
โอ้ เอฟซีเห็นบ่ตามสูตรมัน
เนาะ
นี่
เห็นบ่พี่น้อง
ว่ากันเอาตัวใหญ่มาเบิ่งก่อนมันลาง
เอา เอาตัวใหญ่เบิ่งบัดนี้อาจารย์มันมันบ่เห็นหงเดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวจะบอกลางบน
เอฟ ซี ก็จะว่าให้เฮาก็
โอ้อาจารย์สว่างมาแล้วไทยอาจารย์สว่างมาคิดว่าแล้วจะมาบอกเลข
เอา ตัวใหญ่
เอฟ ซีคือมันครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สว่างได้เออได้หลายปานใด
อ้าวเจ้าของตัวเลขตัวจริง เจ้าของตัวเลขตัวจริงศูนย์สองตรงๆพี่น้อง
โทษปะโท จะได้ไปเน้นคักเน้นเนี่ยเถอะ
เอานี่เจ้าของตัวเลข
เก่งก็อาจารย์แดงไว้อาจารย์แดงมันหลายตัวดิ
ศูนย์สองนะพี่น้องเด้อ นะครับเอา
โอ้โหโถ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 
วันนี้คอยว่าเนาะอาจารย์สมหวังพี่น้องมาเอาคลิปของอาจารย์แดงมาแล้วก่อน
เออคนเบิ่งในคลิป
เวลาวัน
นะครับ
อยู่หัน
อาทิตย์เนี่ยจังเอา
วันอาทิตย์เนาะ
โอ้
พร้อมอาจารย์เตียนก็ได้ดอก
รอ
เอาบัดนี้อาจารย์แดง
เอฟซีรอจะเข้าคนมา
แล้วมันตัดออก
บัดนี้เอา
จะทำงาน
กันที่เขาสามตัวบนเนี่ยสองศูนย์สองก่อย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 ว่ามันสองหลายตัวก่อยเลยตัดออก
ป้าเถอะ เพิ่นได้หลายแต่หนึ่งดีนะ
กันบอกกันเองนะ
ครับ
โทู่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 เอา
เอาอาจารย์แดงเขา
ได้หลายตัวไหนไม่ได้ถามกันหรอกว่า
อืม
มาจะมี
เอา
เนี่ยแก่เนี่ยสอนกับสื่อเอ็มลอยยังนะ
เฮ้ย
ครับ
เอามือใดมา
เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ลงให้เพิ่น
วันอาทิตย์ละวันอาทิตย์วันอาทิตย์
ไว้ยัง
โอ้วันอาทิตย์หาอาจารย์
ครับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ดีกว่ามันยังว่าเฝ้า
ทวีวัฒน์
ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตัวนี้นะ
เฮ้ยมันกินหลายแล้วกิน
เอา เอา
กินกินอ่ะ
เลยกินเลย
เอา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 ถือเอา
เอาเลย
เอาไปอาจารย์แดงมาเขาท้องเลี้ยงเฮา
ใส่แล้วหอดใส่แล้วอาจารย์โอ้ยอาจารย์สว่างมาหาเฮาคิดว่าเฮาคือกัน
นี่ละ เอานี่ละ
เดี๋ยวเห็นรถจะมา
ตัวใหญ่ละให้เพิ่นเบิ้งตัวไหนเนี่ย
เข้าไปบ้านก่อน
เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเอา
อืม
วันอาทิตย์เด้อวันอาทิตย์
ครับผมครับผม
อาทิตย์โอ้อาจารย์เฮาอัน เว้าตัวเลขกันแต่
เอาวงกลมตัวเลขว่ามาเลยบอกพี่น้อง
โอ้
เอฟ ซี เลยมักตัวใดจัดตัวใดให้พี่น้อง เอฟ ซีก็จัดให้เพิ่นตัว
โอ้ ถอนนี่ก่อน
มันติมันค่ำเลยพี่น้องนะครับเวลามันก็สิบแปดนาฬิกาแล้ว
คำจ่อมาเทียๆละ มาย่ำคำย่ำไหนก็ถือดีย่ำนั่น
มันมืด ทั้งผมที่เดินทางเอาเนื้อกินไปพญายดวงเฮง
หนึ่งศูนย์
พญายพิการอีกพี่น้องค่ำอีกเหลือตั้งสี่กิโลพี่น้อง
หนึ่งศูนย์สองนี่เหรอ มันสิออกตัวเก่าวะดิเฮา
ครับอืมตัววงกลมหนึ่งศูนย์สอง
เอาวงกลม อ๋อ
สองหนึ่งสี่
นี่ละ
อื
ตัว
ม
มันเคยออกเลยนะ
ครับ
งวดวงหันมันออกสูตร สูตรสองนี่สูตรเออเออสูตรสูตรแรกว่าเขานี่มันสิสลับกันไปสลับกันมาคือว่านะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้มันก็จะสูตรสูตรแรกแล้วนี่
ครับ
นี่สูตรแรก
ครับ
เล็กน้อยใช่ไหมว่าท่านวงกลมตัวเนาะ
ครับ
อ๋อไอ้ที่บางตีงไปที่ว่าที่ดาเขาเนาะ
อ่า
อันนี้มันถือสิบสี่แมนบ่นี่
แมน
วงกลมมันถึงเม็ดกัน
สิบสี่
สิบสี่ มีสิบสองเดี๋ยวอ่ะว่าเลขมาหนึ่ง เอามีเท่านี้ละ
ครับ ตอนนี้เห็นบ่
อืม ไอ้ชื่อก็ชื่อร่างบนแต่ว่าชุดนี้เดี๋ยวขีดทีละ
ครับ
เออหามันมาหามันเป็นสูตรของมัน
ครับ
อันนี้สูตรล่างได้นี่นะ
อืมอ่า
นี่ ล่างนี่สามตัวนี่
ล่างสามตัว
วงกลมเอาเอาตัว มักบ่ได้ตัวเลยสามตัวนี่
ครับ
ว่าไงมันนำแต่ตัวนี้พวกนี้ก็ซื้อแล้วหกเจ็ดหกเจ็ดออกจ่อๆเลยเพิ่นหกหก
ครับ โอ้ เออ
เป็นไดนะ
รถแต้ม
รถเตรียมลงเลย
เออรถแต้มจ้อย
พวกนี้ก็นำแต่ตัวนี้นำแต่หกเจ็ดหกเจ็ดเนี่ยดังทางนั้นมันก็ใส่หกหกเลยเนี่ย
ครับ
เอาวงกลมตัวนี้ล่างอันนี้ชุดอันนี้สูตรล่างนี่
ครับ ครับ
สูตรล่างไม่ใช่นี่ อันนี้สูตรบนอะไรมั้งนี่
ครับ
สูตรบน มาตัดว่าจะใส่แต่สามตัวนี่นะ
ครับ
<coughs> อันนี้ก็เลยให้ท่านี้แล้วกัน อาจารย์ทวีมาจากโค้งนี่
สามโค้ง
ป้า <laughs> คือเก่าแต่เนี่ย
สามโค้งคือเก่าแหละพี่น้องนะครับ
คือเก่านะอย่าจมให้
คือเก่า เอาคือเก่าแหละพี่น้อง
<coughs> มาหลายโค้งแล้วบ่เนี่ย
ครับเอา
เอฟซีมีแต่คอมเมนต์มาว่าหลายโค้งแท้หลายโค้งหลายโค้งก็เลขเก่าๆก็ตัดลงตัดลงวงกลม
ครับ จากหลายมาหาหน่อยเนาะอาจารย์
เนาะเอาให้ฝันนำเดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นฝันเมื่อแรงเสียเอาไปเพิ่นเสียงเนี่ย
ครับ สี่ สี่คลิปสี่โค้งของแม่บ้านเพิ่นพอดีแหละพี่น้อง
เออป้า
นะครับเออ
คือเก่าแต่
ยังต้องต้องเอาลูกชายกับลูกสาวเพิ่นลงคนนะพี่น้อง
มาเถอะ
ท่านเอาลงเบิดประมาณหาคลิปด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้อดสาเบิ้งให้อาจารย์ทวีเด้อ
นะครับ ครับผม
อดสาเบิ้งอดสาเบิ้ง
ครับเอาบัดนี้ผมตี
เอาเรียกอาจารย์แดงกับมีสำนีสักกันเอาโค้งที่สองโค้งที่สาม
ครับผม
เออไอ้
เอา
บันนี้เสียแม่บ้านไปฝันนี่ให้เพิ่นไปเสียง
อืม ครับผม
อันเพิ่นเสียงแม่นคิววะ
ครับผม
เอาได้จักนาทีแล้ว
เอา มาบัดนี้ที่เว้านี่สุเพิ่นฟังบัดนี้
เอาว่าให้เพิ่นฟังคักๆอยู่ผู้ใดหมานแน่บ่หมานแน่ก็ยังนั่นนะ
เอาพี่น้องฝากทุกพี่น้องเอฟซี
อันนี้
สายบุญสุขูสุคนเด้อนะครับสำหรับผู้โศกผู้หมานก็อย่าลืมคาน้ำร้อนน้ำซ่าของอาจารย์แดงน้ำแน่พี่น้องนะครับมื้อนี้เพิ่นเอาหมายเลขบัญชีมาลงให้พี่ให้น้องแฟนช่อง
อืม
นะครับสุขูสุคนได้เบิ่งได้ชมกันสำหรับพี่น้องโศก
อีกที่สามหา
จากซอยคาน้ำร้อนน้ำซ่าสำหรับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็ถามหา
ที่สามหาสิเรา คนสามหา
หมายเลขบัญชีอาจารย์แดงนะครับ
เออพลัง
คือกสิกรไทยเด้อพี่น้องเด้อกสิกรไทยนายยุรนันท์หม่อมไม้พี่น้องเห็นบ่
สองคน แม่น
นายยุรนันท์หม่อมไม้นี่คือหมายเลขบัญชีเพิ่นพี่น้อง
หน่อไม้หม้อไม้
มอมใหม่หังลูกหังลูกไส้ดอก
นะครับ นะครับแล้วก็คือ
หม้อไม้
ศูนย์หกสี่ หนึ่ง แปดสองหกสาม หกเจ็ดพี่น้องศูนย์หกสี่หนึ่งแปดสอง หกสามหกเจ็ดได้พี่น้องเด้อธนาคารกสิกรไทยพี่น้องนายยุรนันท์หม่อมไม้พี่น้องนะครับพี่น้องอยากซอยคานหมูน้ำมันหรือว่าคอยน้ำร้อนกาแฟใส่ใบกระดาษปากกาของอาจารย์แดงพี่น้องนะครับส่งมาทางหมายเลขบัญชีตัวนี้ได้เลยพี่น้องเด้อนะครับเอาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสุขุคนหักกันแพ่งกันนะครับซอยคาไปปากกากระดาษของเพื่อนน้ำพี่น้องนะครับหักกันแพ่งกันนะพี่น้องเด้อนะครับจะถิ่มจะป่าอาจารย์แดงนะครับมี เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งที่ผมจำว่าผิดก็คือโอนซอยอาจารย์แดงสามร้อยบาทแต่ว่ามืออื่นผมจะเดินทางเอาเงินมาให้เพื่อนได้พี่น้องเด้อเพราะว่าเงินบ่มีในกระเป๋าแล้วนะครับมืออื่นจะมาให้เพื่อนพี่น้องก็มีคนเบิ่งว่าผู้ใดโอนมาให้ผู้นั้นผู้นี้แน่นะครับทั้งอาจารย์แดงทั้งพ่อดงเฮงทั้งคนพิการพี่น้องนะครับผมก็คนผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับได้เอาเงินไม่พอ อาจารย์แดงสามร้อยบาทพี่น้องนะครับจากพี่น้อง
ธนาคารกรุงไทยสิ
เอฟ ซี สายบุญเพิ่นได้โอนผ่านผมมาเนาะพี่น้องเนาะธนาคารกสิกรไทยพี่น้องนะครับนายยุรนันท์หม่อมไม้ศูนย์ หกสี่หนึ่งแปดสองหกสามหกเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
มันสะมันสะมัน
นะครับสำหรับตัวเลขของแนวทางของอาจารย์แดงนะครับสูตรแรกโค้งแรกนะครับ
แดงอยู่
เพิ่นให้ที่หนึ่งสองศูนย์ ศูนย์สองหนึ่ง สี่หนึ่งสอง สองหนึ่งสี่วงกลมที่หนึ่งสองศูนย์และสองหนึ่งสี่พี่น้องนะครับสำหรับสองตัวคือหนึ่งสองหนึ่งสี่สำหรับข้างล่างก็คือหกแปดเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับอาจารย์แดงโค้งแรก ติดตามให้พี่ให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแอดก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องนะครับเขาท่านได้กินอยู่พี่น้องนะครับตรงนี้เวลา
มันขึ้นซ่า
สิบแปดนาฬิกาครึ่งแล้วพี่น้องนะครับจะขอยุติคลิปของอาจารย์แดงไว้เพียงแค่นี้ก็ได้พี่น้องเด้อขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสู่ขู่สู่คนพี่น้องขอบคุณขอบคุณอาจารย์แดงหลายๆและขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทางเมืองนอกเมืองหน้านะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับท้ายคลิปแล้วให้อาจารย์แดงบอกกับพี่น้อง
มันเน็ตซ่ามันเน็ตไกล
เอฟ ซี เอาอาจารย์แดงฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี บาทหนึ่งถึงพี่น้อง
โอ้โห
เอฟ ซีสายบุญ
เอฟซีอยากให้เบ้า
นะครับอยากซอยข้านอกลำร้อนน้ำซ่าก็บอกกับเพื่อนบัด
โอ้ ขายังก็ อยากชิดฮอดอาจารย์แดงก็โอนมาด้วย
ครับ
เดี๋ยวจะให้ตัวสามตัวเก่งเก่ง
ครับ
เก่งเก่งไปเลย
เก่งๆไปเลยบ่อาจารย์
เอาสามชิปชิปก็เล็กตัวเก่าละ
ครับ
อาจารย์ทวีมันอยากเห็นมายามดู
มาจังไดมีผู้เดียวเนาะ
ทุกวัด มีผู้เดียวหนึ่งก็
ตัดขาดอาจารย์แดงไปคอยกระตายเห็นตัว
ยาม เอ อยายแม่บ้านก็ว่าให้เล่ามาโลดเนาะ
อืม
ลงให้เล่าเดี๋ยวข่อยฝันก่อนว่ากันเด้อ
ครับ
เลขชุดนี้จะเอาไปแม่บ้านเสียงฝันละ
ครับ
โค้งที่สองเอ้ย โค้ง <coughs> ที่สองที่บอก เอฟ ซี ห้าคนฝันดี
ครับ
นะบอกแม่บ้านไว้แม่บ้านก็
เอา อวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย
เอา เอฟ ซี โอ้ยฟ้อนหน่อย
ผู้สู้ผู้มานถือน้ำจานแดงก็อย่าลืมค่านุเราน้ำซ่าเว้าปิ่นแน่เพิ่นจะได้โอนเงินมาซอย
เอา โอ้ยเว่าโอ้ผู้ใดถือ
อืม ซอยครับกระดาษปากกาเล่านี่เด้อพี่น้องเด้อ
ใช่แล้วอาจารย์จะมีเว่าแน่มันบอกว่าเป็น
อืม เอาเว้าเว้าอาจารย์แดงเว้าวันเนี่ย
โอ้ยห้าถือขันถือน้ำอาจารย์แดงไอ้ข้าน้ำร้อนน้ำใต้เด้อบอกน้ำกรดอาจารย์จะมีกัน
เออก็ขอเพิ่นขอน้ำใจจากเล็กจากน้อยพละหาละสีพอได้ให้ลูกกับหลานไปโรงเรียนว่าไปตัว
บอกเป็นเนี่ย เออ นั่น เออ เอ อฉันได้ไหมบอกไปมันบอกว่าเป็นบอกให้อาจารย์จะมีบอกแทนเด้อ
เออ เอา ซอยเล่าเด้อพี่น้องเด้อเราก็เป็นจังใดพี่น้องเว้าว่าเป็นนะครับคอยค่าน้ำร้อนกาแฟคอยลูกหลานเพิ่นไปโรงเรียนนะครับซอย
เออ บ่จักยังไง
กระดาษปากกาเพิ่นพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์แดงเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
เบิ่งอีกมาวงกลมไว้หั่นละ
นะครับแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องนะครับสำหรับหมายเลขบัญชีก็ลงเยอะนี่พี่น้องส่งโอนเงินผ่านมาทาง อ่าหมายเลขบัญชีอาจารย์แดงนะครับกสิกรไทยนะครับพี่น้องเบิ่งช่องชมน้ำกันนะครับเบาหลายมันก็จะจุกบอกช่องพี่น้องนะครับบางพี่น้องคงจะเห็นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางโค้งแรกของอาจารย์แดงงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สูตรที่หนึ่ง
นะครับที่แตก
นะครับ
ที่แตกว่าแตกนะครับงวดที่หกที่แตกว่าแตกพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมน้ำกันเนาะอาจารย์แดงเนาะ
แม่นแล้วมันสิแตกว่าแตกแล้ว <coughs> แต่ว่าให้แม่บ้านฝันกับเอาเสียงกันหมดแรงฝันดีใส่เลยเฮา
ครับ ครับ
แล้วโค้งที่สอง สิถาม คักๆละ
ครับ
อ่าว่าเป็นฝันมาเป็นฝันคิ้ว
ครับ ครับ
ฝันเรียกเขานี่เที่ยวแล้วอาจารย์แดงแล้วคนวางจังนะ
ครับโอ้คนที่วางสั้นหรือมันบ่
<laughs> มาเรียกอาจารย์อาจารย์ คนวางจันละเขาเรียกเขา
แต่ว่ามีความมั่นใจหลายอยู่บ่งวดนี่
มันใจเฮ็ดยุ่งที่หลังเป็นเลขศูนย์ใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เด้เนาะ
ร้อยยี่ว่าจักแล้ว อืมบ่ได้
แต่
หาเสียซะเสียก็เสียกันบ่เสียก็
แต่ แล้วไปบ่
เบิ่งเอาแล้วไปเอาไปเบิ่งซื่อๆจ้ะ
แต่เฮ็ดมากก็เอาสูตรนี้ล่ะเฮ็ดบ่
เอาสูตรแต่เก่าเบิดปีประสาทนี่น่ะ
ก็เอาสูตรนี้ล่ะมันถืออยู่สูงวดเห็นบ่
เอาสูตรถูกอยู่ทุกงวดนี่นะ
เอาพี่น้องมั่นใจเด้อพี่น้องเด้อสูตรเดียวนะครับแบบเดียว
เอาละ แม่น เอา
สูตรนี้ถูกมาตลอด
มาตลอดสูตรเดียวละ
ถูกมาตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่แปดงวดที่เก้าหลุดงวดที่สิบเข้างวดที่สิบเอ็ดหลุดงวดที่สิบสองเข้าพี่น้องจากนั้นเข้าหลุดเข้าหลุด
บอกกัน เอฟซีเบิ่งคลิป
วันนี้เริ่มต้นมาเข้า
ก็ได้ดอก
นะครับเริ่มต้นมาเริ่มเข้ามาติดต่อกันหางวดติดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่หกเอาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องสุขุคนมักคอยจัดขัดคอยพานผมเป็นสื่อกลางเป็นพันบุญให้กับพี่กับน้องเพียงแต่นั้นบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดได้พี่น้องเด้อคำมืดปืดตาแล้วที่ขอยุติคลิปอาจารย์แดงไว้เพียงแค่นี้พี่น้องแต่เว้นรับผู้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มืดลงมาแล้ว อ่าจะเว้นรับผู้แล้ว
นะครับผมจะเดินทางไปเอาแล้วกินไปคุณพ่อ
โอ้ใครอยู่ดอกเว้ย เออ
คนพิการมันสีมืดครับพี่น้องประมาณสี่กว่ากิโลพี่น้องสำหรับที่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งสู้ขู่ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เยอะ เอาสวัสดีสุขๆมันหมานไปหาคนนั่นพิการเราเนี่ยกินไปเพิ่นเตะ
ครับผม
โอ้เอาดีละ
เฝ้าไปมันค่ำแล้วอาจารย์
เออเอา
นะครับ
สูตรที่สองโค้งที่สองจังมาเจอกันอีก
ครับผม
อาจารย์ที่นี่โทรเลยน้ำยีดอก
ครับผมอ่าขอบพระคุณ
คอยไปคอยมาคอยมันจะเฝ้าจะฟังเลยนะ
ครับ ครับขอบพระคุณอาจารย์แดงหลายๆครับขอบคุณครับ
เอาวัดดีรอบสองอีกเอา
ครับผม